สวัสดีค่ะ Dara Gossip กลับมาแล้ว เปิดภาพล่าสุด พล ตัณฑเสถียร อดีตพระเอกดัง เรียกว่าห่างหายจากหน้าจอทีวีไปนานมากสำหรับอดีตพระเอกดังอย่างพล ตัณฑเสถียรที่โด่งดังมาตลอดตั้งแต่เริ่มเข้าวงการในช่วงอายุ 24 ปี แต่พักหลังมานี้จะเห็นเจ้าตัวเงียบหายไป ซึ่งก่อนที่หนุ่มพลจะหันหลังให้กับวงการบันเทิง ก็ได้ฝากผลงานไว้อย่างมากมายเลยทีเดียวทำให้เป็นที่รู้จักและมีแฟนคลับคอยติดตามมากพอสมควร ชีวิตปัจจุบันของพล ตัณฑเสถียรได้เปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองในชื่อร้านว่าวิกเกตณชั้น 5 ของห้างสรรพสินค้าสยามสแควร์วัน ซึ่งเจ้าตัวได้ผันตัวเองมาเป็นพ่อครัวอย่างจริงจัง สอนทำอาหาร เปิดร้าน ถ่ายรายการ เลยไม่มีเวลาที่จะทุ่มเทให้ทางด้านงานละครสักเท่าไหร่ วันนี้เลยขอมาอัปเดตชีวิตในวัยเกษียณวงการให้แฟนๆได้ชมกัน จุดเปลี่ยนนักแสดงกลายเป็นเชฟมืออาชีพ วงจรชีวิตนักแสดงทุกคนเหมือนอาหารที่มีวันหมดอายุสำหรับพล ตัณฑเสถียรเข้าใจข้อเท็จจริงนี้ดีทำให้หลังจากสัมผัสชีวิตคนเบื้องหน้าได้ไม่นาน เขาจึงเริ่มคิดและมองหาอาชีพใหม่ เพื่อทำให้ตนเองยังคงอยู่บนหน้าจอทีวีได้ต่อไป แม้จะไม่ได้เป็นนักแสดงเช่นเคย และเชฟกลายเป็นอาชีพที่เขาเลือก ต้องบอกว่าตอนเล่นละครผมอายุ 40 กว่าแล้ว ไม่ได้เริ่มเร็วเลย ช่วงนั้นจบปริญญาโทแล้ว ส่วนมากแฟนๆละครของผมจะเป็นผู้ใหญ่ ละครที่เล่นก็ไม่ได้แบบละครชีวิตรักนักศึกษา เป็นละครที่ค่อนข้างบทผู้ใหญ่ แฟนคลับของเราก็อายุเท่าๆกับเรา พอเราโตขึ้นมา แฟนคลับเขาก็ไม่มีเวลามากรี๊ดเราแล้ว เขาจะดูตามบ้าน นั่งเลี้ยงลูก เราจึงต้องโตตามเขา ก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีอาชีพอะไรที่เราโตไปพร้อมกับแฟนคลับของเราได้บ้าง เราก็คิดว่าเราลองมาทำอาหารดีกว่า นั่นเป็นจุดเปลี่ยนของพล และพลก็ตัดสินใจทำอาหาร เพราะเราอยากโตไปพร้อมกับแฟนๆครับ หัวใจของการทำงานเชฟกับงานด้านอื่นๆแทบไม่ต่างกันเลย หัวใจของมันอยู่ที่คำว่าความเคารพ เคารพในตัวงานที่เราทำ เคารพในตัวเอง เคารพในผู้ชม ผู้ฟัง เคารพในลูกค้า ถ้าเผื่อเราเคารพในสิ่งที่เราทำแล้ว เราจะทำด้วยความระมัดระวัง เวลาที่โอกาสเข้ามาแล้ว เราจะไม่ทำแบบปล่อยไปที พลจะพูดกับน้องๆรุ่นใหม่เสมอว่า การเดินเข้าหาโอกาสสมัยนี้ มันง่ายกว่าสมัยของพลเยอะ เพราะว่ามันมีช่องทางที่ทำให้เราสามารถบอกว่าตัวเราเองคืออะไร ซึ่งบางทีคนรู้จักเราแล้ว ทุกคนสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ dailylifeexpress.com นะคะ และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่องดารา Gossip ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ